เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2025 หัวข้อ ให้พระเจ้ามาก่อน ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ 3 ข้อที่ 9 9 จงถวายพระเกียรติแด่พระยาเวห์ด้วยทรัพย์สินของเจ้า และด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทุกอย่างของเจ้า อ่านพระคัมภีร์ 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 17 ข้อที่ 7 ถึง 16 7 และต่อมาอีกหลายวัน ลำธารก็แห้ง เพราะไม่มีฝนในแผ่นดิน 8 แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มายังเอลียาว่า 9 จงลุกขึ้นไปยังเมืองสาเรฟัต ซึ่งขึ้นกับเมืองไซดอน และอาศัยอยู่ที่นั่น นี่แน่ เราได้สั่งหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงเจ้า 10 ท่านจึงลุกขึ้นไปยังเมืองสาเรฟัต และเมื่อมาถึงประตูเมือง นี่แน่ หญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นกำลังเก็บฟืน ท่านจึงเรียกนางว่า ขอเอาน้ำใส่ภาชนะมาให้ฉันสักหน่อย เพื่อฉันจะได้ดื่ม 11 ขณะเมื่อนางจะไปเอาน้ำมา ท่านก็เรียกนางแล้วบอกว่า ขอนำขนมปังใส่มือมาให้ฉันสักหน่อยหนึ่ง 12 และนางตอบว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ดิฉันไม่มีขนมปังเลย มีแต่แป้งสักกำมือหนึ่งในหม้อ และน้ำมันเล็กน้อยในไห ดูสิ ดิฉันกำลังเก็บฟืน 2-3 อัน เพื่อจะเข้าไปทำขนมสำหรับตัวเองและลูกชาย เพื่อเราจะได้กินแล้วก็ตาย 13 แต่เอลียาบอกนางว่า อย่ากลัวเลย จงไปทำตามที่เธอพูด แต่จงทำขนมก้อนเล็กให้ฉันก่อน แล้วเอามาให้ฉัน ภายหลังจึงทำสำหรับตัวเธอและลูกของเธอ 14 เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า แป้งในหม้อนั้นจะไม่ขาด และน้ำมันในไหนั้นจะไม่หมด จนกว่าจะถึงวันที่พระยาเวห์ทรงส่งฝนลงมายังพื้นดิน 15 นางก็ไปทำตามคำของเอลียา แล้วนางและครอบครัวกับเอลียาก็รับประทานอยู่หลายวัน 16 แป้งในหม้อก็ไม่ขาด และน้ำมันในไหก็ไม่หมด ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสทางเอลียา เนื้อหา สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบเกี่ยวกับพระเจ้าในระหว่างที่ผมเดินเคียงข้างพระองค์ก็คือ พระองค์ต้องการให้เราให้ความสำคัญต่อพระองค์เป็นอันดับแรกเสมอ ในมัทธิว บทที่ 6 ข้อที่ 33 33 แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ หลายปีก่อน ขณะที่ผมกำลังจัดพิธีประกาศข่าวประเสริฐที่เมืองอินเลชาทางตะวันตกเฉียงใต้ของไนจีเรีย อาจารย์คนหนึ่งของผมได้นำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกของผมไปให้ผู้ตรวจสอบภายนอก โดยปกติแล้ว เขาจะส่งวิทยานิพนธ์ให้ผู้ตรวจสอบทางไปรษณีย์ แต่เขาซื้อตั๋วและนำวิทยานิพนธ์ไปให้ผู้ตรวจสอบด้วยตัวเอง ในสมัยนั้น ผู้ตรวจสอบภายนอกมักใช้เวลาหลายเดือนในการเชิญผู้สมัครปริญญาเอกมาสอบปากเปล่า อย่างไรก็ตาม เมื่ออาจารย์ของผมนำวิทยานิพนธ์ของผมให้ผู้ตรวจสอบภายนอก และกล่าวกับเขาว่า ฉันจะไม่กลับไปจนกว่าคุณจะอ่านสิ่งนี้ หลังจากที่ผู้ตรวจสอบภายนอกอ่านเสร็จแล้ว เขาก็กล่าวว่า ไปมอบปริญญาเอกให้ชายหนุ่มคนนี้ได้เลย ท่านที่รัก ถ้าท่านทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าก่อน พระองค์จะดูแลความต้องการทั้งหมดของท่าน เมื่อท่านให้เกียรติพระองค์และให้พระองค์มาเป็นอันดับแรกในทุกสิ่งที่ท่านทำ สิ่งที่ท่านจะได้รับตอบแทนคือสิ่งที่ท่านเสียสละเพื่อพระองค์เป็นทวีคูณ ข้อคิด ท่านให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรกในทุกสิ่งที่ท่านทำหรือไม่